สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะเอาตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ ก็คือถังป๊อปคอร์นนะครับค้อน Thor นะครับจะเป็น Thor ภาคใหม่นะครับผม Love and Thunder นะครับก็จะเป็นค้อนที่เป็นรอยแตกๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นของ SF Cinema นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะครับ ราคาถังป๊อปคอร์นสมัยนี้นะครับ แต่ว่าของ SF เนี่ยผมว่ามันสวยนะครับผมสวยเลยแหละ ก็คือมันมันเป็นเหล็กๆอ่ะตรงนี้นะฮะเหมือนคล้ายๆกับกล่องดินสอนะครับผม ก็ สีมันก็จะทำมาแบบนี้เลยนะครับ เงาแวบนะฮะนี่ แล้วก็ตรงค้อนด้ามค้อนเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับผมตัวนี้ นะฮะแล้วก็ตรงที่เป็นด้ามของมันเนี่ย มันจะมีรูให้เผื่อใครที่มีที่เป็นผ้านะครับ ก็เอามาร้อยสายได้นะครับ เหมือนค้อน Thor ปกติทั่วไปนะครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นแก้วน้ำที่เขาแถมมาให้นะฮะ ไม่ใช่แถมสิ มันเป็นแก้วน้ำที่คู่กับเซตนี้นะครับผมนี่ Thor ภาคใหม่นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับผม เปิดฝานะครับ กินป๊อปคอร์นนะครับ เปิดทางนี้เลยนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม พอดีผมใช้มือเดียวถ่ายนะนี่นะ นี่ก็ใส่ป๊อปคอร์นได้แบบจุๆไปเลยนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ข้างในก็จะเป็น คล้ายๆกับเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามดีนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ กับราคานี้นะ นี่ ฐานนะครับผม นี่นะครับ ก็จะสกรีนลายแบบนี้มาเลยนะครับ ฐานจะเป็นพลาสติกนะครับผม นี่ เอาไปทำสีเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ค้อนนะครับกับฐานเนี่ยสามารถแยกออกกันได้ไหม ก็คืออาจจะต้องแกะนะครับผม โมอีกหน่อยหนึ่งก็คือเห็นเขาแกะออกมาได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบใช้แบบคีมงัดหรือว่าเอาแบบอะไรมาตัดออกนะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้ใช้แรงใช้แบบฝีมือนิดนึงนะครับผม ตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดเอาฐานออกมาได้มันก็จะสวยนะครับ นี่แต่ว่ามันจะมีรูข้างใต้เนี่ยสี่รูเป็นเป็นเดือยของมันเนี่ย อ่าผมว่าผมน่าจะไม่เอาไปแกะออกนะครับผม ผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะฮะ แต่ว่าอาจจะหาแบบผ้านะครับมาร้อยเป็นเชือกคล้องนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับผม นี่ รายละเอียดดีนะครับผมนี่ขนาดก็ ถือว่าเล็กกว่าขนาดหนึ่งต่อหนึ่งอยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขนาดหนึ่งต่อหนึ่งมาให้ดูนะครับ สักครู่นะครับผม อ่ะนี่นะครับผมผมเอาขนาดหนึ่งต่อหนึ่งมาให้ดูนะครับ เทียบกันเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ก็ขนาดจะเล็กกว่ากันอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผม ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ มีคลิปที่เอาไว้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแต้มแต้มรายละเอียดของสีนะครับ เป็นค้อนจีนนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณพันนิดๆนะฮะ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม นี่นะ ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้เซตอะไรเยอะนะครับ นี่ ใครสนใจก็ไป ซื้อไปตำกันได้นะครับ ที่โรงหนัง SF นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ คนอาจจะฮิตกันหน่อยนะครับ อาจจะหมดของบางสาขาก็อาจจะหมดนะครับ ก็ลองรีบๆไปตามกันได้นะครับ ผมเชียร์นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ แต่จะมีอีกอันนึงจะเป็นของเมเจอร์นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับแก้วน้ำนะครับ ทรงแก้วน้ำแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กกว่าอันเนี้ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เล็กมากนะฮะ แต่ว่ารายละเอียดก็เป็นรายละเอียดของ detail พลาสติกนะ แต่ว่าสีอาจจะต้องไปทำสีเพิ่มนะครับ ตัวนั้นของเมเจอร์นะครับ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมก็อาจจะซื้อมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่าอันนี้จะเป็นของทาง SF นะครับผม สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับผม นี่แล้วครับผมราคาประมาณนี้นะครับ เอาโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ